เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับ เจอกันช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้แดดร่มลมตกนะครับกับพวกเราทีมข่าวของ PostToday นะครับกับรายการ Big Talk Big Story นะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบวันให้กับแฟนเพจได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะวันนี้ผมอยู่กับคนเดิมนะครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยง หัวหน้าข่าวเศรษฐกิจนะครับคุณ อยู่ทางสายส่งเสียงมานะครับมาด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวติดโควิดนะฮะสวัสดีครับคุณเกลี้ยงครับ คุณเกลี้ยงครับสวัสดีครับ อ้าว
ยินไหมครับ
ได้ยินนะครับได้ยินฮะ
ครับผมสวัสดีครับแฟนเพจครับชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับ นึกว่าไม่อยากจะคุยกับผมนะฮะ
ก็อยากคุยครับอยากคุยครับ
<laughs> วันนี้เราก็ยังมาคุยกันถึงเรื่องโควิดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีหัวข้อที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องปากท้องนิดหนึ่งเรื่อง
ครับผม ครับผม
เงินเรื่องทองนะครับที่เราตั้งหัวกันไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยทำไมถึงต้องลด
อ่า
วงเงินกู้ลงมาเหลือ5แสนล้านจากที่ก่อนที่เราคุยกันนะคุณเกี้ยงว่า9 แสนล้านใช่ไหมตอนนั้น
ครับ 700,000ครับ 700,000 ล้าน
7แสนล้านนะฮะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยเหลือ5แสนล้านเป็นเพราะอะไรอย่างไรถึงต้องลด
ครับผม ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
เราก็จะมาแจกแจงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคุณเกี้ยงนะ
ครับผมได้ครับ
ครับ แต่หลักๆเนี่ยก็ยังต้องรายงานสถานการณ์โควิดทั่วๆไปก่อนนะฮะวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อที่ศบครายงานเมื่อช่วงเที่ยงก็คือ
ครับผม
3,226 คนนะฮะเสียชีวิต
ครับ
26 คนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงบ่ายๆทาง เรือนจำทาง รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ชี้แจงตัวเลขผู้ติดเชื้อในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศที่มีการสำรวจออกมานะฮะก็พบว่าติดเชื้ออีก
ครับ
1,429 รายเลยนะ
ครับไม่
แล้วก็มีเสียชีวิตด้วยที่เรือนจำเชียงใหม่
ครับผม
<coughs> จากการติดเชื้อโควิดเนี่ย1รายนะฮะ
ครับผม ครับผม
<coughs> ซึ่งถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยตัวเลขเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะคุณเกลี้ยงถ้าเป็นแบบนี้
ไม่ลดลงเลยครับไม่ลดลงอย่างที่เราคุยกันต่อเนื่องมาว่าตัวเลขโดยรวมนะครับทั้งทุกคลัสเตอร์ครับผมทั้งภาพรวมทั้งคนข้างนอกทั้งคน
ครับ
อยู่ที่อยู่ในเรือนจำหรือว่าคลัสเตอร์ใหม่ๆครับผม
ครับ
ไม่ได้ลดลงเลยแล้วผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ลดลงนะครับก็อยู่25
ครับ
30อย่างเงี้ยครับผม ครับผมต่อวันครับผม
มันก็ทำให้เกิดความเป็นห่วงกันพอสมควร ตัวเลขยังในกรุงเทพมหานครก็ยังถือว่าเป็นเขตที่มีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับผม
นะครับ
ครับผม
ก็คือที่รายงานวันนี้ก็คือ872รายนะคุณเกี้ยง
ครับผม
ตัวเลขนำโด่งมาเลยนะครับที่2 เนี่ย
ครับผม โอ้ใช่
ก่อนหน้านี้เนี่ยวันก่อนเพชรบุรีบ้านผมเป็นที่2แต่วันนี้ตกมาเป็นที่ 3นะฮะ
ใช่
ที่2ก็คือนนทบุรี 590รายนะครับ
<laughs> โอ้ โอ้ใช่ครับนนทบุรีน่าเป็นห่วงมากเลยครับผม
ครับ โดยเฉพาะคลัสเตอร์ของแรงงานใช่ไหมครับคนงานก่อสร้างส่วนเพชรบุรีอันดับ 3 227นะครับที่บอกว่าน่าเป็นห่วงของนนทบุรีเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็
ครับผม อ๋อ ครับผม ครับผม ครับ
ไปเจอในภายหลังไปตรวจเจอแต่ว่า เป็นของบริษัทชิโนไทยที่เป็นแคมป์คนงานนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาทำงานก่อสร้างที่อาคารรัฐสภา
ครับ ครับผมอ๋อแต่พักอยู่ที่เมืองนนท์
นะครับ ใช่แคมป์คนงานเขาอยู่ที่เมืองนนท์นะครับ
ครับผม
ตรงนั้นก็เจอ500กว่ารายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรนะครับ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าในส่วนของกทม ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบทั้ง50เขตเนี่ยวันนี้ทางกทมเขาก็ประชุมกันเรื่องนี้แล้วก็เผยคลัสเตอร์หลักๆนะครับ ในกทมเนี่ยเขาจะบอกว่าเจอทั้งหมดเนี่ย43แห่งเลยนะคุณเกี้ยง
ครับ ครับผมใช่ครับ
43แห่งนะครับ43คลัสเตอร์แต่ว่าสามารถคุมได้แล้ว10คลัสเตอร์นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็คลัสเตอร์ล่าสุดที่กทม นับรวมยุทธด้วยเนี่ยก็คือสายของแรงงานก่อสร้างอาคารรัฐสภาที่เกียรติกายนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าไปพักอยู่ที่
ครับผม เมืองนนท์
นู่นแหละ นะครับที่จังหวัดนนทบุรีตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกคลัสเตอร์หนึ่งเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ
จังหวัดนนทบุรี ครับผม
ที่เหลือก็จะเป็น แคมป์คนงานก่อสร้างต่างๆตามเขตต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขตบางกะปินะครับอยู่ที่ตลาดบางกะปินั่นก็เป็นแคมป์คนงานก่อสร้าง มีเขตคลองเตยเขตหลักสี่เขตดินแดงห้วยขวางบางรักสาทรดุสิต
ครับผม ครับ
เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับเขตพระนครบางกอกน้อย นะครับลาดเทวีบางซื่อบางเขนบางพลัดบางคอแหลมปทุมวันดอนเมืองทุ่งครุบางแคไอ้ที่ผมอ่านมาเขตต่างๆทั้งหมดเนี่ยเขากำหนดให้เป็นเขตที่เป็นกลุ่มเฝ้าระวังสูงสุดเลยนะเป็นสีแดงด้วย
ครับ โอ้
นะครับ
โอ้ครับ
เพราะว่าไปเจอแคมป์คนงานอะไรเยอะมากในแต่ละเขตที่อ่านมาเนี่ยมีแคมป์คนงานหมดแล้วก็เป็นเขตเฝ้าระวังสูงสุดหมดเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วน3เขตก็คือสวนหลวงจตุจักรสัมพันธวงศ์ไอ้ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะครับเป็นกลุ่มเฝ้าระวังนะครับแต่ว่า
ครับ
กลุ่มที่เจอใหม่ พบใหม่เนี่ยอยู่ที่เขตดุสิต เป็นเขตที่33นะครับเป็นพื้นที่ที่พบใหม่
ครับ ครับ
เป็นไซต์คนไซต์ก่อสร้างเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ตรงนี้กทมเขาก็มีการรายงานแล้วก็บอกว่า น่าเป็นห่วงดังนั้น
ครับผม
ในเมื่อมีคลัสเตอร์ใหม่ๆแล้วก็มีชุมชนเกิดขึ้นเยอะเนี่ยเขาก็จะทำการ ค้นหาเชิงรุกต่ออีก ในวันที่27พฤษภาคมถึงวันที่5มิถุนายนเนี่ยฮะ เขาก็จะค้นหาเชิงรุกในชุมชนต่างๆอีก250ชุมชนนะคุณเกี้ยงนะครับ
ครับผม ครับผมครับผ็ม
ก คือเหมือนกับว่าเอาเสียให้ชัดเจนนะฮะว่า จะได้ตัดต้นตอจะได้พบเชื้อว่าอยู่ตรงไหนก็จะได้ดูแลกันได้นะครับชุมชนต่างๆ
ครับผม
ที่อ่านไปสักครู่นี้ก็คือเขามีเป้าหมายเขตละ5ชุมชนนะครับชุมชนละ300คน รวมทั้งหมดก็250ชุมชนจำนวนคนก็
ครับผม
15,000 คนนะครับ นี่ก็คือแผนที่เขาวางไว้เพื่อที่จะตัดตอน
โอ้ครับผม
เพื่อที่จะควบคุมดูแลโควิดไม่ให้แพร่กระจายออกไปนั่นเองนะคุณเกียง
ครับผมก็ต้องลองเฝ้าดูต่อไปว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะว่าอย่างที่ว่าตัวเลขรายวันไม่ได้ลดลงนะครับผู้เสียชีวิตไม่ได้ลดลง
ครับ ครับ ครับ
นะครับคลัสเตอร์ใหม่ๆยังเกิดขึ้นเรื่อยต่อเนื่องนะครับ
ครับ
นะฮะ
ทีนี้มี ประเด็นเมื่อวานที่เราคุยกันที่มีดราม่าพูดถึงกันเรื่องวัคซีนไม่พอพอไม่พออะไรนั่นใช่ไหม
ครับผมครับผม
วันนี้มันก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่นะ ฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นประเด็นร้อนเหมือนกันนะครับ <laughs> ครับผม
ครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมต่างจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยมีประชากรน้อย
ครับ
แต่ว่ากลับได้จำนวนวัคซีนเยอะ ใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยมองไปถึงว่าเอ๊ะมันจะมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องไหม นักการเมืองคนไหนมีอำนาจมีบารมีอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลก็จะได้วัคซีนมากหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อ่าอ่าฮะ
มันก็เป็นข้อสังเกตที่ตั้งกันอยู่นะคุณเกี้ยง
ใช่ครับใช่ครับใช่
นะฮะ
ครับผมเรื่องวัคซีนนี่เรื่องวัคซีนนี่จะตีคู่ไปกับเรื่องคนติด ผู้ติดเชื้อโควิดนะครับผม
ครับ
จะเป็น เรื่องร้อนประจำวันนะครับอย่างเมื่อวานที่เราคุยกันเรื่องแอสตราเซเนกาใช่ไหมครับ
ครับ
ที่นายกไปฉีดนะฮะ4 สัปดาห์นะครับนายกฉีดเข็มสองอะห่างกัน4 สัปดาห์แต่ปรากฏว่าพอนายกฉีดเสร็จนี่ก็มีข่าวโรงพยาบาลต่างๆหลายแห่ง ต้อง cancel ผู้ฉีดเข็มสองเพราะว่า
ครับ
วัคซีนไม่พอพูดง่ายๆคือวัคซีนไม่พอ
นั่นน่ะสิ ครับ
นะฮะ แต่คุณหมอไปให้ผลว่ามันฉีดห่างกัน66 สัปดาห์ได้โอ้โหไกลเลยนะครับ ตัวเลข4 สัปดาห์กับ10 กว่าสัปดาห์นี่ห่างกันไกลเลย
ต่างกันเยอะเลยนะครับแล้วก็มาพูดภายหลังอีกว่าเอ๊ะถ้าเป็นเอสตราเซเนกาฉีดเข็มเดียวก็จะมีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วยอะไรอย่างนี้ก็ไปนู่นเลยนะฮะทีนี้
เออเกิดจาก ใช่ครับ ครับใช่ไปไกลมากครับผมว่า <laughs> เหตุผลยิ่งสร้างความสับสนกันไปใหญ่ครับผม
ครับ ไม่รู้เป็นเหตุผลที่แก้ตัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
ครับผม
ในเมื่อขั้นแรกเนี่ยเราประกาศได้ว่าต้องฉีด2เข็มใช่ไหมล่ะทีนี้พอฉีดเข็มแรกแล้วเข็มที่2มีการเลื่อนออกไปเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่าก็มีการออกมาชี้แจงในภายหลังว่าเหตุที่เลื่อนเพราะอะไร
ครับผม
เลื่อน
ครับ
ก็จะดีกว่าเพราะว่าถ้ายืดระยะเวลานานออกไปเนี่ยก็จะมีภูมิมากกว่าเดิมโอ้โห
อ่าฮะ
มันก็
ครับผม
เลยกลายเป็นเรื่องที่มีการถกกันไม่จบนะ
ฟังดู ฟังดูย้อนแย้ง ใช่ครับฟังดูย้อนแย้งครับก็ในเมื่อบอกว่าถ้าฉีด ห่างกันนานแล้วดีแล้วทำไมให้นายกไปฉีดก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้ครม.ไปฉีดก่อนนะมันก็เป็นเรื่องที่ย้อนแย้งครับ
ครับ
ฮะก็ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับเรื่องของการลงทะเบียนใช่ไหมครับคุณ
ใช่ใช่
ชาย
คือลงทะเบียนวัคซีนนะฮะที่มีการพูดถึงกันว่าเอ๊ะ
ครับผม
ลงทะเบียนแล้วไม่มีการตอบรับบ้างระบบไม่มีปัญหาบ้างระบบหมอพร้อมกับกลายเป็นว่าหมอไม่พร้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็มีทางออกอีกหนึ่งทางเป็นทางเลือกใหม่นะครับ
ครับ
ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะฉีดวัคซีนและต้องการลงทะเบียนแต่ว่ายังไม่สามารถลงทะเบียนได้เนี่ยนะฮะวันนี้ทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็ได้จับมือกับภาคีเครือข่ายนะครับแถลงเปิดตัว
ครับผม
ผ่าน Website คนที่จะลงทะเบียนนะฮะผ่าน Website ไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนะครับ
ครับผม
เครือข่ายต่างๆที่เขาจับมือกันเนี่ยฮะก็มีทั้งหอการค้า นะครับคุณสนั่นอังอุบลกุลเนี่ย
ครับ
ประธานกรรมการหอการค้าไทยวันนี้ท่านไปเองเลยนะครับ
ครับ ครับ
นายแพทย์จเด็ดธรรม ทัศน์อาลีนะครับเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
ครับผม
รวมถึงเครือข่ายภาครัฐและก็เอกชนก็วันนี้เขาไปเปิดตัวพร้อมกันนะครับว่า
ครับ
ประชาชนกรุงเทพจะสามารถลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้หลายช่องทางนะครับสามารถจองผ่าน
ครับผม
www.thairuamjai.com นะครับ ก็คือเขาก็มีรายละเอียดนะฮะว่า โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่หอการค้าไทยโรงพยาบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาได้จัดเตรียมสถานที่ถ้าติดตามข่าวสารว่าก่อนหน้านี้กทมจะเปิดสถานที่ต่างๆเพื่อให้คนไทยมาฉีดวัคซีนเนี่ยทั้งหมด 25 จุดใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
25 จุดเนี่ยก็คือ สามารถเดินเข้าไปแล้วก็ฉีดวัคซีนได้แต่คุณต้องจองก่อนนะ จะจองผ่านอะไรก็คือวันนี้เขาก็บอกแล้วว่าสามารถจองผ่าน www.thairuamjai.com ได้โครงการนี้จะเปิดให้กับผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคุณเกี้ยงแล้วก็แฟนเพจของเรานะครับฟังไว้นะครับว่า
ครับผม ครับ
ผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมีอายุ ระหว่าง 18 ถึง 59 ปี ซึ่งไม่ได้เป็น 7 กลุ่มโรคเสี่ยงนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าอายุ 59 ยังไม่นับนะฮะ <laughs> ลงทะเบียนผ่าน
ครับผม
www.thairuamjai.com นะครับโดยการลงทะเบียนจะแยกเป็น 3 กลุ่มนะฮะ กลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มที่เคยร่วมเข้าโครงการของรัฐ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคุณเกี้ยง
ครับผม
จะมีข้อมูลอยู่ในระบบอยู่แล้วหมายถึงว่ารัฐบาลเขาจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกรอกข้อมูลใหม่
ใช่ครับ
สามารถแจ้งความประสงค์รับวัคซีนแล้วก็รอพอเราแจ้งความประสงค์ไปก็จะมี
ครับ
SMS ตอบกลับเพื่อยืนยันมานะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ
ฮะ ครับผม ครับ
กลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐนะครับสามารถลงทะเบียนผ่าน
ครับ
www.thairuamjai.com และก็รอรับ SMS แจ้งผลการนัดวันและก็นัดฉีดวันเวลาสถานที่เขาก็จะแจ้งเข้ามานะครับ
ครับ ครับผม
กลุ่มที่3สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับคนเฒ่าคนแก่นี่นะครับก็สามารถให้คนในครอบครัวลงทะเบียนแทนได้ผ่าน www ไทยร่วมใจเหมือนกันไทยร่วมใจ
นะฮะ
.com นะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งที่ลงทะเบียนแทนนะฮะหมายถึงว่าญาติพี่น้องไอ้หลาน
ครับผม ครับ
จะลงทะเบียนแทน พี่ป้าน้าอาเนี่ยลงหลายครั้งได้นะครับ
ได้หมด ได้ครับผม
ไม่จำกัดจำนวนครั้งแล้วก็จะมีการส่ง
ครับผม
SMS มายืนยันเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ด้วยที่ร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven Family Mart นะครับ Top Daily Mini Big C นะครับก็จะเปิดจุดรับลงทะเบียนในช่วงเวลา 8 นาฬิกา 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะฮะเอาง่ายๆนะครับ
ครับผมครับผม
หลังจากลงทะเบียนแล้วมีนัดวันเวลาแล้วก็คอยดูรายละเอียดเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งกลับไปว่าสามารถไปฉีดที่ไหนของกทมทั้ง 25 จุดที่เขาเปิดลงทะเบียนไว้นะครับ
ครับผม
ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สะดวกสบายนะสำหรับคนที่รอว่าจะได้ฉีดวัคซีนหรือเปล่า
ครับผม ครับ
วันที่
อ่าฮะ
27 นะคุณเกี้ยงวันแรก
ครับผม
นะครับเริ่มลงทะเบียนได้วันที่ 27 ก็คือวันนี้วันที่ 25 ใช่ไหม
ใช่ครับ
25อีก 2 วัน 27 นะครับ วันนี้ก็มีคนโทรศัพท์มาถามที่ออฟฟิศเราเหมือนกันนะคุณเกี้ยงว่าเอ๊ะ
ครับใช่ครับ
เขาที่เขาแถลงข่าวกันวันนี้เขาก็ให้ หมายเลขโทรศัพท์ไว้โทรไปเนี่ยทำไมไม่มีคนรับบ้างอะไรบ้าง <laughs> ไม่แต่เขาจะเริ่มวันที่ 27 ไงใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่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 เออ
27 เนี่ยก็ค่อยโทรใหม่นะครับวันนี้เขาเพิ่งจะแถลงข่าวก็คงโทรไม่ติดแหละครับ
ครับ ยังไม่มี
<laughs> ก็
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่แล้วก็ต่อว่าด้วยนะว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับก็ทำความเข้าใจไว้ตรงนี้ด้วย
ครับ ครับผม
นะฮะก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนกรุงเทพนะครับสามารถ
ครับผม ใช่ครับ
ลงทะเบียนเพื่อจะรับวัคซีนได้นั่นเองนะครับ
ครับผม
มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของคุณเกี้ยงก็แล้วกัน
ครับผม
นะครับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเงินกู้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับผม ครับผม
จึง
ครับผม
ทำไมเขาถึงต้องลดวงเงินเหลือ 5,000 จากเดิม 7,000 เนี่ยหายไปตั้ง 200,000
ครับผมก็น่าจะมีหลายเหตุผลครับก็พลกวันนี้พลกกู้เงินนะฮะจะทางรัฐมนตรีคลังทางรัฐบาลเรียกว่าฉบับที่2
ครับ
นะครับวงเงิน5แสนล้านบาทนะครับ ถ้าคุณสมชายจำได้ก็เคยก่อนเมื่อปีกว่าๆเราออกพลกกู้เงิน1ล้านล้าน
ครับ
นะฮะ นั้นเขาจะเรียกฉบับที่1อันนี้เขาบอกก็เป็นต่อเนื่องเป็นฉบับที่2 การเข้าครม.ที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการขอเห็นชอบกันในหลักการนะครับว่าจะขอกู้ออกพรก.ไม่เกิน7แสนล้านบาทนะครับผมจน1สัปดาห์ก็แล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรนะครับถือเป็นวาระลับมากก็ไม่มีใครยอมพูดรายละเอียดนะครับจนมาถึงวันนี้
ครับ
มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ถือว่าพรก.นี้มีผลบังคับใช้แล้ววันนี้แต่วงเงินไม่ใช่700,000เป็น5แสนล้านบาท นะครับผม ครับผม
เหตุผลที่หายไป 2 แสนล้านเพราะอะไรครับคุณเกี้ยงฮะ
ก็ เหตุผลที่หายไป2แสนล้านก็มีการวิเคราะห์ กันอยู่หลายแง่มุมนะครับแง่มุมหนึ่งก็คิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องการลดแรงกดดันทางการเมืองนะครับผม
ครับ
ครับว่าจากที่เคยต้องขอกู้700,000ลดลงมาเหลือ500,000ก็อาจจะเอาไปชี้แจงในสภาได้ว่าดูว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันดีขึ้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะครับอันนั้นเป็นประเด็น
ไม่ต้องใช้เต็ม 700,000อย่างที่เคยพูดไว้
แกครับผมว่าดูแล้วดูดีขึ้นอย่างวันนี้คุณสุพัฒนพงษ์ที่แถลงที่ทำเนียบรัฐบาลเขาบอกว่า เขาคิดว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นเพราะว่าตัวเลขที่ติดเชื้อกับตัวเลขที่รักษาหายเนี่ยมันเท่ากัน
อืมครับ
แกมองโลกในแง่ดีครับ แ <laughs> กมองว่า
<laughs>
ที่ติด 3,000 เนี่ยนะครับวันหนึ่งติด 3,000 ก็จริงแต่วันนึงก็หาย 3,000 นะครับหักลบกบหนี้กันแล้วก็คือไม่มีคนค้าง
อ่าฮะ คือฟันธงแล้วว่าดี
นะครับผม
ฟันธงก็คือดีขึ้น
ดีขึ้นมัน
นี่คือนั่นในมุมมองของพณท่านรัฐมนตรีนะฮะ
ท่านรองนายกนะครับ
ครับ
โอ้ผมฟังแล้วก็นะต้องทำใจนิดนึงนะครับก็แกมองอย่างนั้นแล้วแกก็มองว่าเดี๋ยวมันจะมีวัคซีนมาในระหว่างนี้มันจะมีวัคซีนมานะครับผมครับผมแล้วก็
อืม ครับ แต่ไม่ได้พูดถึงว่าวัคซีน ถ้าวัคซีนไม่มาที่เขารอๆกันอยู่ท่านไม่ได้ชี้แจงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ได้ครับผมก็อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะผมว่าเป็นเหตุผลในแง่ทางการเมืองเพราะว่าพรก.พอมีผลบังคับใช้วันนี้ปุ๊บจะต้องเข้าสู่สภาซึ่งสภาก็อย่างที่คุณชัยรู้ดีก็คือว่าจะเริ่มกันในเนี่ยในวันสองวันนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับก็อาจจะมีการนำพรก.นี้เข้าสู่สภาเลยให้จบไปทีเดียวฮะ
อืม ครับ
ก็รวบกันไปเลยครับตั้งแต่พรก.เงินกู้5แสนล้านแล้วก็พรบงบประมาณปี65ด้วยอะไรครับ
ครับ ก็คือนำเข้าสภาทั้งสองร่างเลยซึ่งก็แน่นอนแหละว่าจะต้องถูกฝ่ายค้านอภิปรายอย่างดุเดือดแน่ๆถ้าเป็นอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับก็แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่มีการมองว่าถูกลดวงเงินไปก็อาจจะเป็นเรื่องของเพดานเงินกู้นะครับผม
ครับ
มีคนมองว่าถ้ากู้700,000เนี่ยมันอาจจะทำให้เพดานเงินกู้กรอบความยั่งยืนทางการคลังนะครับซึ่งเป็นการกำหนดไว้นะครับที่ไม่เกิน 60% เนี่ยอาจจะทะลุไปได้ในภายในปีนี้ นะฮะ
60% ต่อ GDP ใช่ไหมฮะ
60% ต่อ GDP ครับ
อ๋อครับ
60% ต่อ GDP ก็ ปรากฏว่าก็ รวม5แสนล้านบาทแล้วนะครับสิ้นปี64นะครับสิ้นปี 64เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็หมายความว่าสิ้นกันยา64สิ้นปีงบประมาณเนี่ยคาดว่าหนี้สาธารณะเนี่ยจะอยู่สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ58นะครับผม
อืม
58% 58% กว่าๆเกือบ 59%
ไม่ถึง60
บอกก็แตะมากนะครับ
อืม
นี่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่พรกเงินกู้1ล้านล้านเนี่ยกู้หมดนะครับเพราะว่าต้องกู้หมดภายในปีนี้คือภายในกันยา64นะครับแล้วก็พรกกู้เงินอันใหม่เนี่ย5แสนล้านเนี่ย กู้แค่ในปีนี้แค่1แสนล้านนะครับ
ครับ
ยังไม่ได้กู้หมด5แสนนะครับกู้แค่1แสนล้าน เพราะว่าพรกตัวใหม่นี้จะกู้ไปได้ถึงปี65 จะกู้ก่อนคาดการแค่คาดการว่ากู้ในปีนี้แค่1แสนล้านเนี่ย
อืม ครับ
ก็ทำให้สัดส่วนเนี่ยไปแตะที่58
คือ
59แล้วนะครับ
ผมถ้าพูดเข้าใจง่ายๆผมเข้าใจถูกไหมครับว่าที่เขาลดเนี่ยลดจาก700,000มา500,000 ล้านเนี่ยเพื่อไม่ให้ทะลุ
ครับผม
60%แค่นั้นเองใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับเพื่อที่จะไม่ให้ทะลุ ในปีนี้ครับก็ถูกมองได้ว่าในปีนี้ยังไงสิ้นปีนี้ขออย่าเพิ่งทะลุไปก่อนนะครับขอซื้อเวลาไปก่อนเดี๋ยวปีหน้านี่ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ครับผม
หมายถึงว่าถ้ากู้700,000แล้วแตะที่59เขาก็คงจะกู้แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะใช่ไหม
ครับผม ครับผม ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ แต่ว่านี่มันจำนวนเงินมันเยอะแล้วไงก็เลยได้แค่500,000ถึงได้แค่ 59%ต่อ
ใช่ครับ ครับผม
GDP ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าครับ
และเหตุผลที่3ที่มีการลดวงเงินกู้ลงเนี่ยก็คุณสมชายจะเห็นว่าพรกกู้เงิน5แสนล้านบาทเนี่ยก็จะเหมือนพรกกู้เงิน1ล้านล้านบาทคือใช้ใน3ส่วนนะครับผม
ครับ
ก็ใช้สาธารณสุขก็ 30,000 ล้านบาทนะครับอันนี้พูดถึงตัวใหม่ 30,000 ล้านบาท
ครับ
นะครับแล้วใช้เพื่อเยียวยา 300,000 นะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย 270,000 นะครับ
อืม 270,000 หรือ170,000
ผม ขอโทษครับ 170,000 ล้านบาทนะครับผม
อ๋อครับ อืมฟื้นใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะ
ครับเดิมเนี่ย ใช่ครับเดิมเนี่ยที่เป็น 700,000 เนี่ยก็ใช้เพื่อสาธารณสุข 200,000
ครับ
30,000 ถูกไหมครับใช้เพื่อเยียวยา
ครับ
400,000 นะครับผมแล้วก็ใช้เพื่อฟื้นฟู
ครับ
270,000 ตอนนี้ก็คือเยียวยาก็หายไป
อืม
100,000
ครับ
ฟื้นฟูก็หายไป 100,000 นะครับผมก็หายไป
อืม
200,000 อย่างที่ตัวเลขกลมๆว่าตอนนี้ผม
ครับ ความจริงความจริงที่ไอ้ยอดที่หายไป100,000เนี่ยไอ้ฟื้นฟูก็ถือว่าสำคัญนะใช่ไหมแต่ว่ากลับ
มีการ ครับ ครับสำคัญ
ปรากฏว่าหายไปหนึ่งตั้ง100,000
ใช่ หายไป 100,000 นะครับ
ช่วยเหลือเยียวยาก็สำคัญก็หายไปตั้ง100,000นะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับตอนนี้สาเหตุที่เขาลด 200,000 เนี่ยเป็นเพราะว่าพรกตัวนี้เขา พรกตัวนี้มา ได้เขียนไว้กว้างมากนะครับว่าวงเงินทั้ง3วงเนี่ยสามารถเกลี่ยกันไปเกลี่ยกันมาได้
อืมครับ
นะครับพูดง่ายๆคือไม่ได้ fix ครับผม ไม่ได้ fix ว่าเฮ้ย
เหมือน
ต้องใช้อันนี้อันเดียวเหมือนว่าถ้าสาธารณสุขไม่พอก็สามารถที่จะเกลี่ยของกองอื่นไปเพิ่มได้
อืม
ถ้าเยียวยาไม่พอก็สามารถที่จะเกลี่ยของกองอื่นมาเพิ่มได้หรือว่าถ้าฟื้นฟู ไม่พอก็ สามารถเกลี่ยของกองอื่นมาด้วย3กองนี้คือเกลี่ยกันไปเกลี่ยกันมาได้ครับผม
แต่ว่ากองที่หนึ่งนี่ไม่น่าจะไปยุ่งกับเขานะ30,000 ล้านเนี่ยคุณเก้งนะผมว่า
ครับผมครับผม
แก้ปัญหาการระบาดโควิดเนี่ยผมว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่าไปเอาเงินก้อนนั้นเลยเพราะว่าจาก
ใช่
ถ้าเปรียบเทียบแล้ว 300,000กับ
ผม ถูกต้องครับ
30,000 ล้านกับ300,000 200,000 ล้านเนี่ยมันก็ห่างกันเยอะอยู่นะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับก็มีอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่จะถูกโจมตีในสภาว่ามีการตั้งเพื่อใช้ในการด้านสาธารณสุขเนี่ยน้อยเกินไปนะครับผม
อืม ครับ
ตอนนี้ ประเด็นที่ลดลงไปเนี่ยผมมองว่ามีการมองว่าไม่ใช่ผมมองว่ามีการมองว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณสมชายจะเห็นว่า1 ล้านล้านเนี่ยเราตั้งเยียวยาไว้ที่ 550,000ตั้งฟื้นฟูไว้400,000แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยตอนนี้ที่จบตอนนี้ที่ปิดหีบกันไปหมดแล้ววันนี้
ครับ
ทางสภาพัฒน์ก็แถลงว่า1 ล้านล้านเนี่ยมีคนจองหมดแล้วนะครับก็หมายความว่าไอ้เยียวยาที่เยียวยาตั้งไว้400,000เนี่ยมีการใช้จริงๆแค่แสนล้าน
ครับ
ที่เหลือเนี่ยถูกโยกไม่ใช่พื้นฟูเนี่ยฮะ400,000 ล้านเนี่ยมีการใช้จริงๆแค่ประมาณแสนกว่าล้าน
อืม
และที่เหลือเนี่ย200,000 กว่าล้านเกือบ300,000 ล้านเนี่ยถูกโยกมาเป็นเยียวยาหมดเลย
โอ้
ครับผมนั้นเยียวยาจาก500,000
ครับ
กว่าก็จะกลายเป็น ประมาณ800,000 กว่าล้านนะครับ
โอ้โห ตัวเลขพุ่งสูงเลย
ครับผม พุ่งสูงเลย
ครับ
แล้วก็จะชี้เห็นมาว่าพก500,000 ล้านผมว่าก็จะลักษณะเหมือนกันรัฐบาลก็คงจะผมว่าโอเคตั้งเพื่อฟื้นฟูไว้ก่อนแต่ผลสุดท้ายผมว่าก็จะถูกโยก
อืม โยกได้
ใช่ครับผมว่าสุดท้าย
โยกไปที่เยียวยากับการช่วยเหลือชดเชยอยู่ดีถ้าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืม
โยกไปที่เยียวยาใช่โยกไปที่เยียวยา
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเยียวยาหายไป100,000ก็ไม่เป็นไรเอาตรงนี้ไปโปะได้100,000ครับผลท้ายก็ไม่ได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะต้องรอฟังในสภาซึ่งผมว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์
ครับ ครับ
ค่อนข้างเยอะมากครับผม
อืมครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม
ครับ
ในอาทิตย์นี้เนี่ย ก็จะมีการอภิปรายในสภาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งรัฐบาลก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะตอบคำถามให้ดีซึ่งการอภิปรายในสภาครั้งนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเอาโอเคละเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องหลักแต่มันก็จะผ่านไปถึงเรื่องการแก้ปัญหาโควิดของรัฐบาลที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ พอแน่นอน ถูกต้องครับเรื่อง
อืม
นายกจะ รัฐบาลเนี่ยจะถูกเรื่องการอภิปรายงบประมาณหรือพรกเงินกู้หรือว่าพรก อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่จะต้องมีการพิจารณาเนี่ยจะถูกลากไปสู่การ
ครับ
บริหาร โควิดที่ล้มเหลวของรัฐบาลครับผมในทุกๆครับผม
อืม ครับ ถือเป็นงานใหญ่นะงานหนักด้วยนะครับ
นะครับเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมาครับทั้งในแง่ของการควบคุมเชื้อทั้งในแง่ของการฉีดวัคซีนนะครับผม
ครับ
ครับผม
โอเควันนี้ก็พอได้น้ำได้เนื้อที่จะ
ครับผม
มาพูดคุยกันนะฮะ
ครับผม ครับได้ครับ
เวลาน้อยครับคุณเกี้ยงฮะวันนี้ขอบพระคุณมากที่ร่วมพูดคุยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านฟังครับ
ครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของ PostToday นะครับอยู่ด้านนอกเจอกันรายงานมาส่งเสียงมาก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับก่อนจากกันนะครับก็มีข่าวดีๆจากผู้สนับสนุนรายการของเราก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ธนาคารบ้านของคนไทยธนาคารที่ทำให้คนไทยมีบ้านนั่นเองก็คือว่าทางธอส.โดยคุณฉัตรชัยศิริไลนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการ ธนาคารธอส.เนี่ยก็ได้สนับสนุนงบประมาณ1 ล้านบาทนะครับมอบให้แก่กระทรวงทรัพยากร กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ผู้ที่มารับมอบก็คือคุณจุติไกรฤกษ์ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นั่นเองนะฮะและก็ มอบให้เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมเรามีเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็จะ มีพม.แล้วก็โดยการสนับสนุนของธอส.เนี่ยครับนำถุงยางชีพนำเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะครับรวมถึงน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์ไปมอบให้ช่วยเหลือเพื่อ ให้กับผู้ที่เดือดร้อนให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับที่อยู่ในกรุงเทพในชุมชนต่างๆทั้ง50เขตนะครับ แล้วก็มีการปล่อยขบวน รถตู้ของพม.นำร่องเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบในกทม.ไปแล้วเนี่ย5เขตด้วยกันนะครับก็คือเขตลาดเทวีเขตดุสิตเขตบางเขนเขตดินแดงห้วยขวางวัฒนา วังทองหลางแล้วก็เขตบางแคนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ธอส.ก็ นำหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับสถาบันบำราศนราดูรมอบให้กับเขตห้วยขวางเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับตามชุมชนต่างๆหรือ ชุมชนที่อยู่ใกล้ธนาคารนะครับสนับสนุนน้ำดื่มอาหารกลางวันและก็อีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็น นโยบายและเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองด้วยความห่วงใยจากธอส.นะครับก็จะมีจัดกิจกรรมแบบนี้ตลอดไปนะครับในช่วงที่มีการระบาดของโควิดนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ติดตามเรานะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นกว่าๆกับรายการ Big Talk Big Story วันนี้เวลาหมดนะครับลาไปก่อน ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
เล่าเรื่องเด่นคุยเรื่องดังฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดย